ทีนี้สำหรับฝรั่งเนี่ย การขึ้นปีใหม่ก็ถือว่าต้องตั้งเรียกว่า New year resolution คล้ายๆอธิษฐานว่าปีนี้เราจะเลิกทำความชั่ว เราจะเลิกพูดปดเราจะเลิกกินเหล้าอะไรต่างๆ New year resolution อย่างน้อยก็ขอให้ถือได้ทั้งปี เหมือนอย่างคนไทยแต่ก่อนนี่ถือว่าตอนเข้าพรรษาเนี่ยอธิษฐานในพรรษานี้เนี่ยเราจะถือศีล 5หรือศีล 8เป็นของดีการอธิษฐาน การอธิษฐานและการอธิษฐานตามความดีไม่เสียหายเป็นปีไหนก็แล้วแต่
ปีใหม่มา สุขใจ และกายรวมกัน
ปีใหม่ของไทยเนี่ย เดิมเดือน 5หรือเดิมทีเดียวต้องเดือนอ้ายเพราะจะเห็นได้ว่าเลขหนึ่ง แต่เมื่อเรามารับอิทธิพลจากชมพูทวีปแล้ว เราก็เปลี่ยนมาเป็นเดือน 5แต่เผื่อว่า นับทางสุริยคติ ก็ถือว่าวันสงกรานต์เป็นการขึ้นปีใหม่ แต่ถ้านับตามจันทรคติ ก็หมายความว่า เดือน 5ขึ้นค่ำเป็นปีใหม่ ทีหลังเนี่ย รัชกาลที่ 5ท่านมาประกาศให้ใช้วันที่ 1 เมษายนเป็นปีใหม่ แล้วก็ท่านให้ใช้รัตนโกสินทร์ศก คือหมายความนับตั้งแต่กรุงเทพมหานครตั้งมา และขณะเดียวกันก็ให้ใส่เลขว่าท่านเสวยราช ปีไหนอยู่เหนือตัวรอสอเล็กๆเนี่ยก็แสดงว่าเอาอย่าง จีนเอาอย่างญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับจีนเขานับตัว ศักราชตามที่พระเจ้าแผ่นดินเสวยราชแต่พอถึงรัชกาลที่ 6 แล้วท่านให้เลิก เปลี่ยนเป็นใช้พุทธศักราช พุทธศักราชเดิมเนี่ยเราใช้เฉพาะ พิธีสำคัญ เช่นตั้งพระราชาคณะผู้ใหญ่ใช้พุทธศักราช หาไม่แล้วเราใช้จุลศักราช ได้ข่าวว่าเอามาจากพม่าอีกทีหนึ่งจุลศักราชนี่เริ่ม ตอนเถลิงศกวันสงกรานต์13 เมษา แล้วก็วันเนา 14เขาอ้างว่าพระอาทิตย์หยุดทำงานสักวันหนึ่งวันที่ 15 เถลิงศกเป็นวันขึ้นปีใหม่ ที่นี่มาถึง จอมพลป.พิบูลสงครามตอนที่เปลี่ยนชื่อประเทศไทย เลยเปลี่ยนมาขึ้นปีใหม่วันที่ 1 มกราคมเป็นสากลทั่วโลกไป ก็เลยไอ้ปีนั้นก็เลยขาดไป3 เดือนเพราะแต่ก่อนปีใหม่มันเมษานี่เลื่อนมาเป็น มกราคม แต่ทั้งหมดนี้ มองในแง่ของพุทธศาสนาเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้น จะขึ้นเวลาไหน วันใหม่มันเริ่มทุกวัน แล้วเดือนใหม่มันก็เราก็นับเพื่อประโยชน์แต่ก่อนเรานับตามข้างขึ้นข้างแรมซึ่งมันให้ผลมากกว่าในนับทางสุริยคติ เพราะพระจันทร์มีส่วน สัมพันธ์ชีวิตเรามากกว่าเพราะว่าเวลาข้างขึ้นเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงน้ำก็ขึ้นเต็มที่เดินดับเราก็ลงไปแต่พระอาทิตย์เนี่ยมันเหมือนกันหมด แต่ยังไงก็ตาม เรามาเริ่มมัน1 มกราคม เป็นปีใหม่ นี่ปีใหม่เนี่ย ตามธรรมเนียมโบราณ เขาก็ไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ โบราณก็ถือกันว่า ถ้าผู้ใหญ่อายุไม่ถึง60แล้วยังให้พรไม่ได้เพราะ60เนี่ยก็ถือว่าเป็นครบรอบพฤหัสบดีจักรเพราะ1รอบเนี่ย12ปี คนที่อยู่ถึง5รอบ60ปีเนี่ย แสดงว่า เกินกว่านั้นเป็นไปได้ยากแล้วเป็นงานใหญ่ถ้าคนก็จะครบ60ปีแล้วก็ไป ลูกหลานก็ไปรดน้ำขอพร ผู้ใหญ่ก็ให้พรส่วนมากผู้ใหญ่เนี่ย รดน้ำสงกรานต์เนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะ จะนุ่งผ้าผืนเดียวที่เรียกว่านุ่งลอยชายอย่างที่ผมนุ่งแบบนี้ แต่ว่าไม่ใส่เสื้อแล้วก็รดน้ำ แล้วแต่รดถ้าเราเป็นผู้น้อยก็ รดที่เท้ารดที่ขา เป็นผู้ใหญ่มากรดที่เนี่ยถ้าสูงกว่านั้นก็เจ้าเป็นนายก็รดที่หัว หม่อมราชวงศ์สังฆเดชเคยเล่าผมฟังว่าท่านเคยไปรดน้ำเจ้าพระยาสุศรี ซึ่งเชื้อสายจีนนะ แต่ทีหลังพอเป็นไทยแล้วท่านแต่งว่าคุณสังฆเดชไปรดเนี่ยท่านนุ่งผ้าแดง เนื้อเถะๆแล้วรดน้ำส่วน คนหนุ่มคนสาวก็เล่นสาดน้ำกันเพื่อความสนุกสนานนี่เป็นทั้งหมดนะแถวนี้ไม่ว่าพม่าลาวไทยมอญเป็นความสนุกเพราะมันร้อนมากสงกรานต์ แล้วทีหลังเปลี่ยนมาเป็น มกราคมเนี่ยมันหน้าหนาว หน้าหนาวก็ ถ้าคืนรดน้ำก็หนาวตายแน่ก็ยังดีประเพณีรดน้ำยังเล่นตอนสงกรานต์ปีใหม่ แบบฝรั่งที่เป็นบัดนี้ไม่มีการรดน้ำ ทีนี้สำหรับฝรั่งเนี่ย การขึ้นปีใหม่เขาถือว่าต้องตั้งเรียกว่า New Year Resolution คล้ายๆอธิษฐานว่าปีนี้เราจะเลิกทำความชั่ว เราจะเลิกพูดปดเราจะเลิกกินเหล้าอะไรต่างๆ resolution อย่างน้อยก็ขอให้ถือได้ทั้งปี เหมือนอย่างคนไทยแต่ก่อนนี่ถือว่าตอนเข้าพรรษาเนี่ยอธิษฐานในพรรษานี้เนี่ยเราจะถือศีล5หรือศีล8เป็นของดีการอธิษฐานการอธิษฐานและการอธิษฐานตามความดีไม่เสียหายเป็นปีไหนก็แล้วแต่ผมยังจำได้เลยเมื่อตอนขึ้นคริสตศักราช 2000 นะองค์ธรรมะท่านรับสั่งว่าเลขมันสวย แม้เราจะไม่ถือคริสต์ ก็ควรจะจัดงานท่านก็จัดงานที่เรียกว่า Sacred Music Festival เอาดนตรี อันศักดิ์สิทธิ์มาใช้ให้คนเห็นว่าดนตรีนั้นมันไม่ใช่เรื่องเละเทะเป็นเรื่องที่มีคุณค่าในทางจริยธรรมในทางศาสนธรรม ท่านก็ตั้งให้ผมเป็นกรรมการที่ปรึกษาเรื่องคนหนึ่งจริงๆก็เกินวาสนาของผมเขาถาม ผมจะเอาใคร ผมจริงๆผมเสนอท่านผู้หญิงพูนสุข แต่ว่าเขาไม่รู้จักท่านเขาเขียนไปหาสมเด็จพระเทพรัตน์เขาไม่ปรึกษาผมถ้าปรึกษาผมผมบอกอย่าเชิญเพราะสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านอยู่ในอาณาจีนมากเกินไปแล้วท่านก็ปฏิเสธไม่รับนะแต่คนที่รับแต่เป็นคนมีชื่อเสียงในระดับโลกทั้งนั้นเลยแล้วเราก็จัดกันทั่วโลกผมก็นำมาจัดที่เมืองไทยด้วยปีนั้นจัดที่เชียงใหม่3 วันจัดที่กรุงเทพวันหนึ่งเผอิญผมไม่ได้เงินมาจาก มูลนิธิที่ประเทศวีรันดาเมื่อพระสามีพระชน60เขาก็เอาเงินรวมกันรัฐบาลชาวบ้านเก็บเงินรวมกันถวายท่านแต่ตั้งเป็นมูลนิธิในพระนามท่านและมูลนิธินี้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลใครที่ทำในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของวัฒนธรรมต่างๆดังนั้นผมไปได้มาล้านหนึ่งก็เลยมาทำ Sacred Music Festival และเผอิญไอ้ปีนั้นน่ะเขาครบ 2,000 น่ะรู้สึกอาจารย์ปรีดีก็ อายุครบ100พอดีเผอิญเราก็ต่อสู้มากนะจนอาจารย์ปรีดีได้รับการรับรองจากยูเนสโก แล้วก็ผมก็เลยเสนอว่าปีนั้นควรจะมีรางวัลปรีดีพนมยงค์ ให้กับคนที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพตอนนั้นอันวาอิบราฮิมเขาถูกติดคุกอยู่ที่ มาเลเซียเขาเป็นรองนายกแล้วนะแต่ก็ถูกติดคุกแต่ผมรู้จักอันวาอิบราฮิมมาตั้งแต่เขาเป็นนักศึกษา แล้วผมก็เสนอว่าให้รางวัลเขาเขาก็ดีใจมากนะภรรยาเขามารับที่เชียงใหม่ผมยังจำได้เลยเขาอุตส่าห์โทรศัพท์จากในคุกนะแสดงว่าแอบซ่อนกันเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือโทรมาขอบอกขอบใจผมก็ดีใจว่าภรรยาเขามารับรางวัลที่เชียงใหม่ปีใหม่เนี่ย มาอยู่ที่วิสัยทัศน์เราจัดอะไรให้มันเป็นมงคลเป็นของดีทั้งนั้นแต่เป็นที่น่าเสียดายคือว่าหลายต่อหลายคน ไปเคาน์ดาวน์อะไรต่ออะไรกันไปเมากัน ผิด และตอนนี้ก็นิมิตดีคือตอนนี้มีพระหลายวัดเลยชักชวนคนมาสวดมนต์ข้ามปีซึ่งผมว่าเป็นของดีเพราะการสวดมนต์แม้เราจะไม่รู้ภาษาบาลีว่าอะไรเนี่ยอย่างน้อยปากก็เป็นมงคลปากเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำที่ผิดเพราะฉะนั้นการปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยผมก็อยากจะเรียนเตือนท่านทั้งหลายจะตั้ง resolution แบบฝรั่งก็ได้ว่าตั้งแต่ปีหน้าต่อไป เราจะลดความชั่วอะไรลงไปบ้างเราจะเพิ่มความดีอะไรไปบ้างอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะในทางศาสนาพุทธนั้นพรนั้นนะ ไม่มีพระเจ้าเทวดาไหนมาให้เราได้เราต้องให้เราเองศาสนาพุทธเขาสอนเราต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสคือไอ้โรคโควิดเนี่ยมันมาเนี่ยเพราะเหตุว่าเราไปทำลายธรรมชาติเขามากมาย ที่ธรรมชาติเขาแสดงให้เห็นแล้วว่า เราไม่เคารพธรรมชาติธรรมชาติเขาเตือนเราว่าเราเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะต่อสู้โควิดก็หนึ่งเจริญอัปปมาทธรรมอย่าใช้ความประมาทใช้ชีวิตด้วยการรู้เท่าถึงกันจะฉีดยาก็ให้รู้เท่าทันยาที่ฉีดมิฉะนั้นแล้วเนี่ยบริษัทยามันก็เอาเปรียบเรามากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรให้รู้เท่าทัน ตระหนักไว้สำคัญไม่มีความประมาทพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัปปมาทธรรมนั้นเป็นธรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาพุทธธรรมทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยเข้าในอัปปมาทธรรมจะขึ้นปีใหม่ก็ดีร่วมปีใหม่ไปได้ก็ดีขอให้ทุกคนคิดทำในสิ่งที่ไม่ใช่ความประมาท ไม่ประมาทก็หมายความมีสติวิจารณญาณอยู่กับตัว อย่างพวกเราทั้งหลายที่ทำบุญเนี่ยจะเห็นได้ทุกครั้งพระท่านจะให้พรสัพพีติโยวิวัฒน์เนี่ยแล้วก็ลงท้ายเนี่ยอายุวันโนสุขังพลัง อายุเนี่ยไม่หมายความอายุยืนอย่างผมเนี่ยนะผม88 89อายุหมายความมีพลังชีวิต อายุวันนะเนี่ยไม่ได้หมายความผิวพรรณผ่องใสอันนั้นหมายความ ร่างกายภายในภายนอกเนี่ยมันเป็นประสานสอดกันคล้องกัน สุขขังก็หมายความมีความสุขทั้งในทางโลกในทางธรรมมีความสุขพลังก็ไม่ใช่พลังในร่างกายอย่างเดียว พลังทางจริยธรรมพลังทางศาสนธรรมเนี่ยพรสี่ประการจะมีได้ก็ต่อเมื่ออภิวาทนาสีลิสนิจังมีปกติอ่อนน้อมถ่อมตัวอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายปีใหม่เนี่ยฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตัวอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นของดีครับ มันตรงข้ามกับความมานะถือตัวมันมี ทิฏฐิหรือดูถูกคนอื่นเนี่ยผมว่าถ้าคิดอย่างนี้ นะทำอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะถือศาสนาไหนก็จะเป็นประโยชน์แก่คุณเองหวังว่าทุกๆคนจะหาความสุขได้ ไม่ใช่เฉพาะวันปีใหม่ตลอดทั้งปีและตลอดไป